สวัสดีครับท่าน ผู้ฟัง ที่ติดตามช่อง YouTube ของเกษฎา ผาทอง ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ การรับฟัง เรื่องราวเนื้อหาสาระของความเป็นรัฐศาสตร์นะครับซึ่งในความเป็นรัฐศาสตร์เนี่ยมันมี ขอบเขตขอบข่ายนะครับมีสโคปที่กว้างอยู่พอสมควร นะครับใน คลิปนี้ นะครับ ซึ่งเป็นคลิปแรกที่เราได้ กำหนดประเด็นนะครับเนื้อหาสาระที่เราจะพูดคุยกันนะครับก็คือเป็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแนวคิด ว่าด้วยรัฐและ อำนาจอธิปไตย นะครับซึ่งในส่วนของประเด็นแนวคิดว่าด้วยรัฐและอำนาจอธิปไตยเนี่ย ก็ได้กำหนดนะครับประเด็น หัวข้อนะครับที่เราจะได้อธิบายแล้วก็พูดถึงกันนะครับทั้งหมดอยู่6หัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่1จะเป็นกรอบแนวคิด ว่าด้วยรัฐ หัวข้อที่2เป็นองค์ประกอบเบื้องต้นของความเป็นรัฐ หัวข้อที่3เป็นทฤษฎีว่าด้วยกำเนิดและการกระทำหน้าที่ของรัฐ หัวข้อที่4พัฒนาการของรัฐ หัวข้อที่5เป็น รัฐกับอำนาจอธิปไตย หัวข้อที่6เป็น วิกฤตการณ์ของ รัฐประชาชาติในยุคโลกาภิวัตน์นะครับซึ่ง เราก็จะแบ่งการนำเสนอนะครับในส่วนของประเด็นที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดว่าด้วยรัฐ แล้วก็อำนาจอธิปไตยตัวนี้นะครับก็คือ อยู่ทั้งหมด6 EP ด้วยกัน นะครับก็เป็น6 EP แต่ว่าอันนี้เป็น EP แรกเป็นคลิปแรกนะครับอันนี้ก็จะพูดถึงในส่วนที่เป็นกรอบแนวคิดว่าด้วยรัฐ นะครับซึ่งในกรอบแนวคิดว่าด้วยรัฐนะครับก็จะมี ประเด็นเนื้อหาสาระนะครับอยู่ทั้งหมด4ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นที่1เป็นนิยามแนวคิดว่าด้วยรัฐ ประเด็นที่2เป็น แนวคิดว่าด้วยรัฐใน สมัยปัจจุบัน ประเด็นที่3เป็นความเป็นรัฐในทัศนะของรัฐศาสตร์ นะครับแล้วก็ ประเด็นที่4เป็นคุณสมบัติเบื้องต้นของความเป็นรัฐนะครับ ใน ประเด็นที่1นะครับในเรื่องของนิยามแนวคิด ว่าด้วยรัฐ ซึ่งคำว่ารัฐนะครับเป็น กรอบแนวความคิดที่มีความสลับซับซ้อนและก็ค่อนข้างหลากหลายอยู่พอสมควรนะครับซึ่งอาจกล่าวได้ว่าไม่มีคำจำกัดความ ในคำว่ารัฐนะครับที่ถือว่าเป็นที่ยอมรับโดย ชุมชนนักวิชาการทั้งหมดซึ่งนักวิชาการเนี่ยจำนวนมากนะครับจากหลากหลายสาขาวิชาการศึกษาที่นอกเหนือจากนักรัฐศาสตร์เช่นพวกนักปรัชญานักกฎหมายนักสังคมวิทยานักมนุษยวิทยานักประวัติศาสตร์รวมทั้ง นักโบราณคดีนะครับซึ่ง นัก ปรัชญาต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งต่างก็ได้ให้ความสนใจในการศึกษาเกี่ยวกับรัฐ หรือว่าแม้กระทั่งในหมู่ นักรัฐศาสตร์นะครับด้วยกันเองก็มีความเห็นแตกต่างกันไปนะครับในนิยามของคำว่ารัฐในปีค.ศ. 1931นะครับก็ได้มี นักรัฐศาสตร์ท่านหนึ่งที่ อ้างว่าสามารถรวบรวม คำจำกัดความของคำว่ารัฐนะครับได้ ทั้งหมด145คำจำกัดความด้วยกันนะครับเมื่อประมาณ กว่า 2,500 ปี นะครับอริสโตเติลซึ่งเป็นนักปราชญ์สมัย อารยธรรมกรีกโบราณนะครับผู้ที่ถือว่าได้รับการยกย่องว่าเป็น บิดาของการเมืองเปรียบเทียบนะครับหรือว่าเป็นบิดาของรัฐศาสตร์เรานั่นเองนะครับได้ให้ คำนิยาม นครรัฐหรือว่าโปลิสนะครับที่เรารู้จักกันเนี่ยซึ่งเป็นรูปแบบของรัฐในสมัยอารยธรรมกรีกโบราณว่าคือ ชุมชนทางการเมืองที่ มีสถานะสูงสุดเหนือชุมชนอื่น แล้วก็รวมเอาชุมชนอื่นๆไว้ทั้งหมดนะครับฉะนั้นในความหมายของคำว่ารัฐนะครับจะต้องมีจุดมุ่งหมายเพื่อบรรลุความดีที่เหนือกว่าชุมชนอื่นที่อยู่ภายในรัฐ กล่าวอีกอย่างนะครับก็คือรัฐมีจุดมุ่งหมายเพื่อ ความดีสูงสุดนะครับอันนี้ก็คือในทัศนะของอริสโตเติลนะครับทีนี้ส่วนนักปรัชญาชาวเยอรมันนะครับในสมัยกลาง ศตวรรษที่ 19 ซึ่งได้รับอิทธิพลจาก แนวคิดของเฮเกลนะครับได้มองรัฐสมัยใหม่ในฐานะของบุคคลหรือระบบที่มีชีวิตนะครับ หรือว่าท่านอื่นๆนะครับก็ได้พูดประเด็น ถึงความเป็นรัฐนะครับว่ารัฐก็คือรูปแบบของการดำรงชีวิตของประชาชน นะครับซึ่งรัฐถือกำเนิดขึ้นเมื่อประชาชนโดยส่วนรวมเกิด ความสำนึกความเป็นเอกภาพ และมีผลทำให้กิจกรรมทางสังคมทั้งหลายนะครับมีความเป็นเหตุเป็นผล มากกว่าการเกิดขึ้นโดยสัญชาตญาณ นะครับแล้วก็ท่านอื่นๆก็มีความคิดเห็นที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับอย่างเช่นในเรื่องของว่ารัฐเนี่ยเป็นนัยยะในเรื่องของทาง กฎหมายนะครับที่เห็นว่ามนุษย์เนี่ยเป็นบุคคล เพราะว่าสามารถมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับกฎหมายและลัทธิเมื่อมนุษย์มาอยู่รวมกันในลักษณะที่เป็นรัฐนะครับและการดำรงอยู่ของรัฐเนี่ยถูก กำหนดโดยความสัมพันธ์ตามกฎหมายและก็สิทธิฉะนั้นรัฐจะมีจิตสำนึก มีปัญญา และมีเจตนารมณ์และเป็นบุคคลในทำนองเดียวกันกับที่ ปัจเจกชนเป็นบุคคลนะครับอันนี้ก็คือ เป็นภาพรวมของนิยามแนวคิดวรัฐนะครับในเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของ ประเด็นที่2นะครับแนวคิด ว่าด้วย รัฐในสมัยปัจจุบัน นะครับคำว่ารัฐเนี่ยที่เรารู้จักกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำภาษาไทยนะครับซึ่งหลายคนหลายท่านเนี่ยคงอาจจะคุ้นเคยคำว่ารัฐเนี่ยอยู่พอสมควรนะใช่ไหมก็คืออย่างเช่นรัฐบาล รัฐนั้นรัฐนี้นะครับรัฐอะไรรัฐ มลรัฐนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยที่เราถ้าเราเรียนอยู่ในสายรัฐศาสตร์เนี่ยเราอาจจะผ่านหูนะครับคุ้นตามาบ้างนะครับคำว่ารัฐเนี่ยเป็นคำที่ส่วนมากใช้ที่เรารู้จักกันก็คือเป็นคำที่ใช้ในภาษาไทย นะครับส่วนที่มาดั้งเดิมเนี่ยเขาบอกว่ามาจากรากศัพท์ใน ภาษาละตินว่า statua นะครับซึ่งแต่เดิมนั้นเนี่ย เป็นคำที่มีความหมายได้ หลายความหมายซึ่งในสมัยกลางก็ใช้คำว่า status นะครับซึ่งถูกใช้ในความหมายที่ ไม่ใช่ทางการเมือง นะครับแต่มีความหมายที่ว่าเป็นสถานะของวัตถุหรือลำดับชั้นแล้วก็ต่อมาก็ค่อยมีพัฒนาการขึ้นไปใหม่นะครับว่ามีความหมายเป็นในเรื่องของตำแหน่งของลำดับชั้นและอำนาจรวมทั้งพวกทรัพย์สมบัติแล้วก็เครื่องหมายประจำตำแหน่งด้วยนะครับซึ่งโดยเฉพาะในเรื่องของสิทธิทางที่ดินของเจ้าผู้ครองนครนะครับในส่วนของคำว่า state หรือว่า status เนี่ยก็ยังมีความหมายที่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ใช้แทนกันได้อยู่หลายทศวรรษด้วยกัน ประมาณ ศตวรรษที่ 15 นะครับว่า state เนี่ยหรือคำว่า status ก็ ค่อยมีความหมายในทางการเมืองที่ชัดเจนขึ้นนะครับโดยความหมายเนี่ยว่าเป็น รูปแบบนะครับเฉพาะอย่างหนึ่งของชุมชนทางการเมือง ตัวอย่างเช่นนะครับในความหมายของการเปรียบเทียบกันระหว่างรัฐประชานิยมนะครับแล้วก็ รัฐกษัตริย์นิยม ซึ่งคำว่า state เนี่ยหรือคำว่า status ก็ยังมีความหมายในแง่ของทรัพย์สมบัติด้วยนะครับอย่างเช่นในเรื่องของรัฐบาลถูกมองว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของการ ครอบครอง กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินด้วย นะครับในส่วนของแมคเคเวลลี่เนี่ยก็ ซึ่งเรารู้จักกันเนี่ยว่าเป็น บิดาปรัชญาการเมืองสมัยใหม่เนี่ยก็เป็นผู้หนึ่งนะครับเป็นคนหนึ่งที่ใช้คำว่า state ในความหมายทางการเมืองซึ่งในงานเขียนของเขานะครับอย่างเช่นในหนังสือ The Prince เขาก็ได้ให้ความหมายของคำว่า state นะครับว่าเป็นเครื่องมือที่ผู้ปกครองใช้เพื่อรักษาส่งเสริม อำนาจของตน นะครับในประเทศฝรั่งเศสในปีค.ศ. 1595 นะครับชารอนก็ได้ให้คำจำกัดความ ของคำว่ารัฐนะครับว่าเป็น รูปแบบของการครอบงำเป็นการจัดลำดับชั้นที่เกี่ยวกับการออกคำสั่งแล้วก็การ เชื่อฟัง นะครับเป็นสิ่งที่ผูกพันสังคมให้อยู่ร่วมกันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในการนำความมีชีวิตมาสู่มนุษย์ และสมาคมต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีนักวิชาการบางคนมองรัฐที่ เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นนามธรรม นะครับอย่างเช่น อีเดลแมนนะครับก็ได้กล่าวถึงรัฐเอาไว้ว่ารัฐเนี่ยให้คุณ และรัฐก็ให้โทษด้วยนะครับซึ่งเขาบอกว่าขณะเดียวกันเนี่ยรัฐก็คือพวกเราแต่บ่อยครั้งรัฐ ก็คือพวกเขานะครับรัฐเป็นนามธรรมแต่ในนามของรัฐมนุษย์ก็อาจจะถูกครอบงำนะครับถูกทำให้มีความมั่งคั่งจากการสัมปทานอย่างเช่นในเรื่องของการขุดเจาะน้ำมันจากการทำสัญญาขายอาวุธให้กับกระทรวงกลาโหมหรืออาจถูกสังหารในสงคราม นะครับอย่างกรณีของพวกมาร์กซิสต์นะครับก็ได้มองรัฐในฐานะที่เป็นเครื่องมือของการกดขี่นะครับแล้วก็การครอบงำที่ชนชั้นหนึ่งที่เขาเอาไปใช้ในการกดขี่ครอบงำชนชั้นอื่นๆนะครับแล้วก็มีนักวิชาการ บางคนเขาก็ ให้ความหมายของคำว่ารัฐนะครับ แทน กันได้นะครับกับคำว่ารัฐบาล แล้วก็ นักรัฐศาสตร์บางคนนะครับอาจมีความเห็นว่ารัฐเป็นเพียง แง่มุมหนึ่งของสังคมนะครับแล้วก็สามารถแยกออกจากสังคมได้โดยการวิเคราะห์เท่านั้นไม่สามารถแยกออกได้โดยสภาพของความเป็นจริงนะครับอันนี้ก็เป็น แนวคิดว่าด้วยรัฐในสมัยปัจจุบันนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของ ประเด็นที่3นะครับในเรื่องของ ความเป็นรัฐในทัศนะของนักรัฐศาสตร์นะครับซึ่งความเป็นรัฐเนี่ยมันอาจจะ โดนการตีความนะครับจากนักรัฐศาสตร์เนี่ยที่ค่อนข้างจะหลากหลายแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสิ่งที่มันเป็นเครื่องหมายหรือเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นรัฐเนี่ยมันก็มีสิ่งที่มันแสดงออกให้เราได้เห็นอยู่นะครับซึ่งใน ส่วนของ ความเป็นรัฐในทัศนะของนักรัฐศาสตร์นะครับซึ่งอย่างกรณีของนักรัฐศาสตร์อเมริกันนะครับที่ ยึดการศึกษาแนววิเคราะห์นะครับในเชิงกฎหมายแล้วก็สถาบันหรือว่าเป็นการศึกษาในรูปแบบที่เป็นทางการและเชิงกฎหมายเนี่ยซึ่ง ก็มีความหมายเช่นเดียวกัน นะครับส่วนการศึกษาใน แนวทางดังกล่าวนะครับก็คือเป็นแนวทางที่เน้นกฎหมายมหาชนอย่างเช่นในเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็เน้นองค์การของรัฐบาลที่มีลักษณะเป็นทางการ หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือโครงสร้างตาม รัฐธรรมนูญขององค์การต่างๆของรัฐบาล ซึ่งนักรัฐศาสตร์ในแนวนี้เนี่ยมีความเชื่อ ที่เป็นฐานคตินะครับที่ว่าการเข้าใจการเมืองที่ดีที่สุดก็คือการเรียนรู้เกี่ยวกับ องค์การที่เป็นทางการของรัฐนะครับแล้วก็บุคคลจะปรับพฤติกรรมของเขาให้เข้ากับระเบียบต่างๆเพื่อให้ได้มา ซึ่งสิ่งที่มีคุณค่าในทางการเมืองเนี่ยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับโดยเฉพาะ ในเรื่องของการได้มาซึ่งอำนาจนะครับแล้วก็พวกเขาก็จะมีความเห็นพ้องต้องกันเนี่ยรัฐเนี่ยมี คุณสมบัติที่สำคัญอยู่ประมาณ5ประการนะครับโดยภาพรวมนะครับซึ่งประกอบไปด้วยก็คือ 1. ประชากร นะครับ 2. ดินแดน 3. รัฐบาล 4. อำนาจอธิปไตย 5. อิสรภาพนะครับนี้ ในส่วนของนักรัฐศาสตร์ที่เป็นนักรัฐศาสตร์เนี่ยทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับก็มีความเห็นว่ารัฐเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่4อย่างเท่านั้นนะครับก็คือจะต้องมีประชากรที่อาศัยอยู่ในดินแดนที่ ถาวรนะครับมีดินแดนที่ชัดเจนนะครับมีรัฐบาลแล้วก็มีความสามารถที่จะมีความสัมพันธ์กับรัฐอื่นนะครับอันนี้ก็คือเป็นความหมายของรัฐในทัศนะของรัฐศาสตร์นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเราก็คงจะเข้าใจอยู่แล้วว่าเฮ้ยรัฐเนี่ยมันจะเป็นรัฐได้ที่เรียกว่ารัฐได้เนี่ยมันอาจจะต้องมีประชากรอยู่แล้วแหละใช่ไหมครับมีดินแดนที่มันชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็มีรัฐบาลแล้วก็มีการมอบอำนาจอธิปไตยให้กับผู้ปกครองรัฐบาลที่บริหารจัดการประชากรที่อยู่ในดินแดนนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของประเด็นที่3นะครับความเป็นรัฐในทัศนะของ นักรัฐศาสตร์นะครับ ที่มาถึงประเด็นที่4นะครับเป็นประเด็นสุดท้ายใน EP ที่1นะครับก็จะเป็นเรื่องคุณสมบัติเบื้องต้นของความเป็นรัฐ นะครับซึ่งคุณสมบัติในความเป็นรัฐเนี่ยที่เราได้ฟังในประเด็นที่3ก็คือมันจะมีนักวิชาการอยู่หลายกลุ่มนะครับที่เขาได้พูดถึง ในเรื่องของ นิยามของความเป็นรัฐนะครับว่ามีองค์ประกอบอยู่4อย่างบ้าง5อย่างบ้าง นะครับแต่ว่า องค์ประกอบของรัฐที่ได้กล่าวมาในประเด็นที่3ก็อาจจะยังไม่มีความชัดเจนเพียงพอ นะครับแล้วก็ไม่ เป็นประเด็นที่เขาอาจว่าจะมากำหนดนะครับความเป็นรัฐได้นะครับอย่างเช่นการที่จะบอกว่ารัฐประกอบด้วยประชากรจำนวนหนึ่งนะครับแต่ก็ ไม่ได้กำหนดจำนวนหรือลักษณะความหนาแน่นของประชากรเอาไว้นะครับซึ่งทำให้คุณสมบัติข้อนี้มันก็ยังมีความคลุมเครืออยู่แล้วก็ขาดความชัดเจนนะครับซึ่งแคเซนนะครับแล้วก็สกอนิกนะครับใน หนังสือที่เขาเขียนไว้ในปี 1978 นะครับเขาก็ได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลในเรื่องของการกำเนิดพัฒนาการในชั้นต้นของรัฐนะครับตั้งแต่ สมัย ราชอาณาจักรอียิปต์โบราณ ยุคก่อน 2,500 ปีก่อน คริสตกาลนะครับจนกระทั่งถึงรัฐจิมมาซึ่ง เพิ่งกำหนดขึ้น ประมาณ ปีคศ 1830 นี้นะครับซึ่งนักวิชาการทั้งสองท่านนี้ก็ได้เสนอองค์ประกอบ 7 ประการ นะครับสำหรับ ความเป็นรัฐใน ขั้นเริ่มแรก นะครับก็มีอยู่ 7 ประการด้วยกันนะครับก็คือประการที่ 1 ก็คือต้องมีประชากรจำนวนมากพอที่ จะยังให้เกิดการจำแนกประเภทนะครับหรือว่าการแบ่งชั้นและก็การกระทำหน้าที่เฉพาะอย่างทางสังคมได้นะครับซึ่ง สำหรับนะครับแค่เซนนะครับ ก็ เขามี ความเห็นว่าคุณสมบัติข้อนี้นะครับยังไม่มีความชัดเจนพอนะครับและก็ได้เสนอว่ารัฐเนี่ยจะต้องมีจำนวนประชากรเนี่ยที่เกิน500 คนขึ้นไป นะครับเพราะว่าจากการศึกษาทาง มนุษยวิทยาเนี่ยพบว่าความสัมพันธ์ของมนุษย์แบบที่ทุกคนสามารถรู้จักกันเป็นการส่วนตัว นะครับจะเป็นไปได้อย่างทั่วถึงเมื่อสมาชิกในกลุ่มมีจำนวนไม่เกิน500เท่านั้นนะครับอันนี้คือเป็นประการที่1ทีนี้ในส่วนของ ประการที่2นะครับ ความเป็นประชาชน ของรัฐนะครับถูกกำหนดโดยการถือกำเนิดหรือว่าการ อยู่อาศัย อย่างถาวรในดินแดนของรัฐ นั้นนะครับนี่เป็นประเด็นที่2นี้ในส่วนของประการที่3นะครับ รัฐบาลมีลักษณะรวมอำนาจเข้าสู่ ศูนย์กลางแล้วก็มีอำนาจพอที่จะรักษากฎหมายนะครับความเป็น ระเบียบ นะครับโดยการ ใช้อำนาจอันชอบธรรมหรือว่าสิทธิทางอำนาจการใช้กำลังหรือการ ข่มขู่ที่จะใช้กำลังแล้วก็รัฐบาลมีอำนาจพอที่จะสามารถป้องกันการ แบ่งแยก จาก ภายในนะครับนี้ประเด็นที่4นะครับรัฐจะต้องมีความเป็นเอกราช ก็อย่างน้อยที่สุดนะครับก็คือ ความเป็นเอกราชใน เชิง พฤตินัย นะครับ ที่ กล่าวกันว่าอย่างน้อยที่สุดรัฐจะต้องมีความเป็นเอกราชโดย พฤตินัยนะครับก็เพราะว่ารัฐใน ขั้นเริ่มแรกนะครับในอดีตอาจต้อง ส่งเครื่องบรรณาการให้แก่รัฐอื่นนะครับแต่โดยพฤตินัยแล้วเนี่ยรัฐยังเป็นเอกราชอยู่ เพราะนอกจากการส่งเครื่องบรรณาการแล้วนะครับรัฐ ก็ไม่ได้ถูกแทรกแซงในการปกครองภายในแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้ในส่วนของประการที่5ลักษณะของประชากรนะครับแสดงให้เห็นว่ามีระดับของการแบ่งชั้นทางสังคมมากพอที่ จะ ให้เกิด ชนชั้นทางสังคมอย่างน้อย2ชนชั้นนะครับก็คือชนชั้นผู้ปกครองและก็ชนชั้นผู้ถูกปกครองนะครับนี้ประการที่ 6 มีการผลิตสูงพอใน สิ่งที่จะทำให้เกิดมูลค่าส่วนเกินอย่างสม่ำเสมอ นะครับสำหรับใช้ในการ ทำนุบำรุงองค์การของรัฐนะครับแล้วก็ประการที่7นะครับก็มีอุดมการณ์ร่วมกัน นะครับที่เป็นฐานแห่งความชอบธรรมในการ ใช้อำนาจในการปกครองของผู้ปกครองหรือว่ารัฐบาล นะครับซึ่งเราจะเห็นว่านอกจากแคสเซนนะครับ แล้วก็สกอนิกนะครับจะได้พยายาม ให้เห็นถึงองค์ประกอบต่างๆนะครับของความเป็นรัฐในระยะเริ่มแรกนะครับมีความชัดเจนขึ้นนะครับเขาก็ยัง ชี้เห็นถึงองค์ประกอบที่จำเป็น อีก2ข้อก็คือ การมีอุดมการณ์แห่งรัฐและก็การมีความเพียงพอทางเศรษฐกิจ นะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับของคุณสมบัติเบื้องต้นของความเป็นรัฐนะครับที่ทาง นักวิชาการนะครับได้ให้ความหมายไว้เพิ่มเติมนะครับที่จะเป็นรัฐที่สมบูรณ์หรือว่าองค์ประกอบของรัฐที่สมบูรณ์แบบนะครับที่ครอบคลุมในประเด็นของความเป็นรัฐเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบที่เข้ามาเพิ่มเติม อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ นี้ก็ถือว่า EP 1 นะครับก็ได้ จบไปแล้วนะครับทั้ง4ประเด็นที่เราได้พูดถึงกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามใน EP ที่2นะครับในตอนต่อไป นะครับ